สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉาน อาหารรสชาติปักษ์ใต้ วันนี้นำเสนอเมนู แกงส้มปลานิลใส่หน่อไม้ดอง วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอน ปรุงรสตามชอบเรียบร้อยแล้วจัดใส่ชามพองามเสิร์ฟเลยครับ ตามวิถีไม่ขอเน้นเรื่องสูตร แต่จะนำเสนอในรูปของขั้นตอนและการประกอบการ เพราะตามวิถีเชื่อว่า พ่อบ้านแม่บ้านทุกๆท่านสามารถทำอาหารเก่งกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเช้านี้เย็นนี้ นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะทำอะไรทานดี นึกถึงตามวิถี เพื่อจะได้แนวทางในการประกอบอาหารมื้อต่อไป ตามวิถีเชื่อว่า คลิปตามวิถีคงจะมีประโยชน์ต่อพ่อบ้านแม่บ้านบ้างไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ตามวิถีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ